ต่อไปเป็นเรื่องข้อสอบวลีกับประโยคครับทุกคนครับ ข้อสอบเกี่ยวกับวลีแล้วก็ประโยค วลีกับประโยคนะครับง่ายๆครับทุกคนดูตรงนี้ข้อใดเป็นประโยคขีดเส้นใต้ ประโยคจะต้องประกอบด้วยประธานและอะไรครับบอกไปแล้วกริยาซึ่งจะต้องฟังแล้ว รู้เรื่อง ซึ่งจะต้องฟังแล้วรู้เรื่องครับนี่ นะครับกขคงทุกท่านลองอ่านดูครับ โรงเรียนประชาบาลในจังหวัด มีโรงเรียนประชาบาลใหม่ในจังหวัด ที่โรงเรียนประชาบาลใหม่ในจังหวัดโรงเรียนประชาบาลที่ใหม่สุดในจังหวัด ตอบอะไรครับ ขอไข่ครับฟังรู้เรื่องที่สุดครับ ไปต่อกันในข้อสองครับคำว่าจนในข้อใดทำหน้าที่เป็นกริยา ขีดเส้นใต้ครับคำกริยา คำกริยาก็คือคำที่แสดงบทบาทหรือสถานะของประธาน เราเรียกว่าเป็นคำกริยา กอไก่ เราจะรอจนพรุ่งนี้ คำว่าจนเป็นคำเชื่อม เพราะคำกริยาคือคำว่ารอต่างหาก เกิดเป็นคนอย่ากลัวจนเป็นเป็นคำกริยา อย่ากลัวเนี่ยเป็นคำกริยา คนจนเป็นคำนาม ไม่จำเป็นต้องเป็นเห็นไหมฮะอันนี้เป็นคำกริยา ข้อนี้เฉลยตอบ งองู เขาจน ก็จริงเห็นไหมเขาจนจนเป็นคำกริยาของเขาเพื่อบ่งบอกสถานะว่าเขาจน เป็นคำกริยานะครับ ข้อที่สามประโยคใดมีส่วนขยายกริยาส่วนขยายกริยาคืออะไรครับ ก็นี่ ฉันชอบดอกไม้สีสวยๆทุกท่านครับขีดเส้นใต้สีสวยๆสีสวยๆมันไปขยายดอกไม้หรือขยายชอบ ถูกต้องครับขยายดอกไม้ไม่ได้ขยายชอบสีสวยๆแต่มันคือดอกไม้สีสวยๆคำหลังจะขยายคำหน้าครูควรอ่านหนังสือทุกประเภทหนังคำว่าทุกประเภทเนี่ยไปขยายอ่านทุกประเภทหรือหนังสือทุกประเภท หนังสือทุกประเภท นักเรียนไปโรงเรียนทุกวันคำว่าทุกวันขยายไปทุกวันหรือโรงเรียนทุกวัน ไปทุกวันก็คือเป็นคำกริยาเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ คอควาย เห็นไหมครับ ประโยคในข้อใดใช้คำถูกต้อง คาดว่าผลผลิตของเกษตรกรปีนี้จะดีขึ้น ลูกหนี้ขอผ่อนผันเงินงวดชำระหนี้ต่อไปอีก ออกหมายกำหนดการของการสัมมนาแล้วนำสูจิบัตรมาเพื่อแสดงหลักฐานการเกิดตัดทิ้งก่อนข้อไหนฮะ งองูครับทุกคนขีดเส้นใต้คำว่าสูจิบัตรครับการเกิดใช้สูจิบัตรไหม ไม่นะครับใช้ สูติ สูติบัตรนะครับถ้าสูจิบัตรนี่คือเหมือนกับสูจิบัตรงานแข่งขันกีฬาสีอะไรอย่างนั้นนะฮะถูกไหมฮะ สูจิบัตรเนี่ยจะเป็นแบบพวกเอกสารสำหรับแบบเนี่ยลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าการเกิดต้องเป็นสูติต่อไปการออกกำหนดการครับคำว่าหมายกำหนดการจะต้องใช้กับพระราชพิธีเท่านั้น หมายกำหนดการจะต้องเกี่ยวข้องกับพระราชพิธี คนธรรมดาใช้คำว่ากำหนดการธรรมดา เราจะไม่มีคำว่าหมายกำหนดการนะครับ เหลือกอกับขอตอบอะไร กอไก่ผิดครับคำว่าปีนี้มันเป็นคำใหญ่ซึ่งคำใหญ่จะต้องเอามาไว้ข้างหน้าเช่นปีนี้คาดว่าผลผลิตของเกษตรกรจะดีขึ้นหรือคาดว่าปีนี้เห็นไหมครับมันไม่ควรจะมีเกษตรกรปีนี้เกษตรกรปีที่แล้วเกษตรกรปีหน้าอย่างนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ควรจะไปอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะครับ ผลสำเร็จนี้นับได้ว่าเกิดจากการประสานงานของลูกเสือชาวบ้านอย่างเข้มแข็งจนสามารถผ่านอุปสรรคทั้งหลายได้ด้วยดีประโยคข้างบนนี้บกพร่องในข้อใด ผลสำเร็จนี้คือผลสำเร็จไหนอะ ถูกไหมครับจู่ๆจะมาขึ้นต้นประโยคได้ว่าผลสำเร็จนี้ได้ไหม ไม่ได้คนอ่านเขาก็ไม่รู้สิเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ององูประโยคมันไม่สมบูรณ์ครับ มันยังไม่สมบูรณ์มันควรจะมีอะไรอยู่ข้างหน้า นะครับจู่ๆจะมาขึ้นต้นผลสำเร็จนี้อย่างเงี้ยไม่ได้ ข้อที่หกครับข้อความใดไม่ถูกต้องครับ อนุญาตให้ลากิจได้เจ็ดวันลาบวชได้สี่เดือนขยายเวลาศึกษาต่อได้หนึ่งภาคเรียนอนุญาตให้ขยายเวลาอบรมสัมมนาต่อได้หนึ่งภาคเรียนตอบ ตอบข้อ ขอไข่ครับสังเกตอะไรครับ ลาบวชครับเราต้องใช้คำว่า อุปสมบทครับไม่ใช้คำว่าบวชนะครับบางคนไม่รู้จักครับเอางานแต่งงานกับงานบวชมารวมกันเรียกว่างานอุปสมรสนะครับ จักสีบวชจักสีแต่ง เออผู้คนตื่นเต้นตกใจเนาะเขาได้เชิญไปร่วมงาน นะครับยินดีที่ได้มาร่วมงานอุปสมรสของทั้งสองพะนะ ใช่ละหลวงพ่อผู้ใดได้อุปสมรสจักสีบวชจักสีแต่งเออ ผู้ละคนอัญเชิญมาเบิดได้เนาะขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนศาสดาราม เราอยู่กรุงเทพผุนคือเอิญแล้วมาไกลแท้เขาศรีพระศรีรัตนไตรกับบวาเนี่ยเนาะ ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้อง เขาได้รับเชิญไปในงานกินเลี้ยงเขาถูกเชิญไปในงานรับประทานเลี้ยง เขาได้รับการเชิญไปในงานเลี้ยงอาหารเขาได้รับเชิญไปในงานรับประทานเลี้ยง หนึ่งข้อที่เป็นของเราครับตั้งใจครับตั้งใจ ผิดหนึ่งข้อรอสอบปีหกห้านะครับ ปีนี้เราต้องสอบได้นะครับ ข้อไหนดีฮะ เฉลยครับ เฉลยตอบงองูครับเอา ว่าไป ไปตอบงองูได้ยังไง เขาได้รับเชิญไปในงานกินเลี้ยงจริงๆเนี่ยหลายคนตอบกอไก่ครับแต่คำว่ากินเลี้ยงไม่สุภาพนะครับ คำสุภาพคือรับประทานเลี้ยงครับ โพดโพ่บ่มเจ้าว่า มันโพด ลองไปเอิญมูดูครับลองไปบอกอาจารย์กันอาจารย์ครับวันนี้ขออนุญาตนะครับว่าจะเรียนเชิญอาจารย์ไปร่วมงานรับประทานเลี้ยง มันฟังขัดหูมากแต่มันคือข้อที่ถูกครับ ขอไข่เขาถูกเชิญอันนี้เหมือนผิดครับ เหมือนทำความผิดไงครับเขาถูกเชิญไปที่สถานีตำรวจเออจังเสียคืออยู่ เขาได้รับการเชิญอันนี้ฟุ่มเฟือยครับ ข้อใดเป็นประโยคที่สุภาพที่สุดครับประโยคสุภาพคือไม่ด่าใครครับ ข้อหนึ่งกอไก่ครับท่านเข้าใจผิดในเรื่องนี้ด่าไหมครับด่าครับปึกนะเนี่ยปึกนะ ความเข้าใจของท่านในเรื่องนี้ไม่ถูกอันนี้ก็ปึกนะเนี่ยปึกมากเลยไม่ถูกอ่ะ ท่านเข้าใจผิดอย่างมากโอ้บ่ธรรมดาเนี่ยปึกที่สุดนะเนี่ย ข้อนี้ตอบงองูฮะความเข้าใจของท่านยังคลาดเคลื่อนอยู่คือเข้าใจถูกอยู่แต่คลาดเคลื่อนนี่ความหมายกันก็ปึกคือเก่าล่ะ ล่อด่าซื่อๆด่าแบบผู้ดีฮะนะ อืม เอาสู่เขาสู่เขาบ้านเฮามันแรงข้อเก้าครับประโยคในข้อใดเป็นลักษณะการขอร้องที่ถูกต้อง โปรดอนุญาตตามที่ความต้องการด้วย คำเป็นพอสีเส้นไหนบ่เอา โปรดอนุญาตตามความต้องการด้วยป้ามึงเป็นผู้ใดนี่พันสีวางสินั่นล่ะ ว่าโปรดโปรดตามความต้องการด้วยภาษา โปรดพิจารณาอนุญาตด้วยสังเกตคำว่าพิจารณาครับ โปรดอนุญาตตามที่แจ้งมาด้วย โปรดอนุญาตตามความประสงค์นี้ด้วยข้อขอไข่ครับถูกต้องพิจารณาครับ เพิ่นสิไห้บ่ไห้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเด้อ เอาละข้อต่อไปครับประโยคใดมีลักษณะบังคับมากที่สุดครับ บังคับมากที่สุด โปรดไปติดต่อด้วยตนเอง กรุณาแจ้งเรื่องนี้ให้ทราบด้วยโปรดแจ้งเรื่องนี้ให้ทราบภายในหนึ่งพฤษภาคมห้าเจ็ดโปรดพิจารณาและแจ้งทราบด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งตอบ คอควายครับมันเป็นลักษณะบังคับเพราะว่าจะต้องแจ้งให้ทราบภายในหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดประมาณนี้ นะฮะ